ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ที่รักการเลี้ยงนกเขา การต่อนกเขาไม่ว่าจะเป็นสายมงคล สายต่อ ต่อพะเนียดต่อดิน หรือต่อกิ่งทุกทุกท่านนะครับ เมื่อนี้ มาออกรอบครับ ทีมงานครับนัดทีมงานท่านสทกับเซียนดิด กับเพชรเล็กดัดครับ มาพิกัดนี่แหละครับ น้องว่าครับ เขากำลังถอครับ ผมว่าสิเป็นไดมื้อนี้เอาเจ้าโซล่ามาครับ กับเจ้า เรดาร์สองครับมา เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่าสิมี แต้มบ่มื้อนี้ครับนี่แหละครับใส่เจ้าโซล่าใส่นี่ครับ ใส่ใกล้กันครับมื้อนี้ ส่วนเจ้า เรดาร์ก็ใส่กลางทุ่งนี่นะครับเขากำลัง เริ่มถอกแน่นิดหน่อยครับ เดี๋ยวก็รอทีมงานครับ เดี๋ยวเพิ่งกันว่ามื้อนี้สิมีแต้มบ่ กะทีมงานหลายท่านครับ น้ำท่วม เพชรจำปาก็เริ่มท่วมครับเริ่ม เข้าทงหน้าแล้วครับมื้อวานนี่ลงไปเบิ่ง เป็นกำลังใจให้ครับทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเขาก็ผ่านไป น้ำท่วมครับปีนี้ เขาก็ หลายท่านบ่ได้เกี่ยวแล้วครับเจ้าคณะก็สิบ่ได้เกี่ยวเขาครับเมื่อปีนี้ เดี๋ยวเบิ่งน้ำท่วมหมดครับสองทง เอา ก็รอติดตามครับผลงานเดี๋ยวถ้าทีมงานก่อนครับ ทีมงานมาแล้วครับเดี๋ยวรอบไปเบิ่งกันครับว่ามีท่านใดแน่มา ทีมงาน เห็นรถสองคันแล้วครับ
ผู้ใดใช้ต้นทอน
ครับสวัสดีครับเส้นนิด
ครับสวัสดีครับ
ครับผม เพลงใดเมื่อเนี่ยพามาจังได
โทษทั้งน้องอ้อกุดกวงนี่แหละครับมื้อนี้
ครับ
เอามาเก็บแต้มเข้าคักแล้วครับมื้อนี้
ครับเอาท่านสทครับสวัสดีครับผม
เอามาเด้อทีมงานนกเขาใหญ่มิตรภาพลำน้ำพองสายจวด มื้อนี้
เอา เอากันเทียนเตี๋ย
เพชรเชียงยืนเขาเว้นเฮาลอยมา เพราะว่าเพชรเชียงยืนได้แต้มหลายแล้วบัดนี้เฮาก็ต้องเอาเจ้าโอกาสจังซี่ล่ะโอกาสเพชรเชียงยืนเขาเว้นนี่ล่ะเฮาลอยมาเด้ออย่าปากอย่าปากแห้งเพิ่นสิได้ยิน อืมพ่อนั่นล่ะละเขาเว้นนี่นี่ช่วยสิช่วยสิไปซอยผู้สาวน้ำท่วมอยู่หั่นโอ้ย
เอามาแยกต่อมือนี่
ตัวสิแล้วเฮาได้ไปสิเขาพอลอยแล้วนก แต้มเฮา แซงเพชรเชียงยืนเลย มือนี้มือนี้บ่บ่พลาดตรงมือนี้ กำลังเข้ากันกุ๊บอยู่ เอา
เอามาแยกตัวท่านสทมือนี่
เอามาซีมือนี้
เอาที
เพชรผู้พานน้ำทีมมือเก่าละ
เออเอามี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 สิทธิ์กำขาขันมามา
บักเล่นก้องเสียว อืมเล่นก้องเสียวบัก
เจ้านิดมาจากตัวก็
ผมเอามาสามครับมื้อนี้
เดี๋ยว มีสิทธิ์รุ่นนี่กันแต่ว่าเพชรเล็กดัดเพิ่นกำลังไปใส่อยู่พุ่นพุ่นเห็นแต่หลังไวๆ
เอา ต้องทอนต้องทอนไปห้องเสียดนวัน
ครับผม
อ๋อกำลังเข้ากันอยู่
เอา เดี๋ยวลองเบิ่ง
ยางก็เป็นบางคนนั่น
อาจจะมีแต้มครับเมื่อเนี่ย ครับนี่อีกท่านหนึ่งเพชรเล็กดัดข้ามาจอบลอย ท่านสารวัตรเขาเว้นครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยค้อนหักเลยโดนรถลมผ้าลม
รถฟ้าลมควันหักคนว่า นี่ละควันหมานเขาเอิ้น
โอ้
เอาเอาไปใส่ไปใส่ทั้งนั้นที่นอกเลยเด้อเพิ่น เข้ากันแล้วเพิ่นว่า <laughs> ไปไปเฮาไปใส่ เดี๋ยวสิสู้เพิ่นบ่ได้ เฮารอติดตามผลงานนี่ก็ล่ะครับช่วงนี้กำลัง รุ่นครับ เจ้าเรดาครับ เพียงใดเส้นนิด ของแท้วะซ่อนสั้นนอก
มีไปเรียนแล้วครับ
โอ้เมียไปเรียกว่าเส้นนิดว่า
มีไปเรียนแล้วครับ
ครับเจ้าเรดาพอทำให้ผิดหวังครับซ่องกล้องไปครับบนพูด ยุ่ยไก่มันครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลงกันนะมันเป็นตัวของไหนนกแถวนี่ ตัวงามบ่
ใช้น่าจะเป็นนกอ้างแหละครับ
เฮ้ย บักอ้างสองมันวะ
อ้างออกจากดอนไปเรียบร้อยเลยเลยครับ
เอ อบักอ้างสองพี่สอท่อเพิ่นยังว่าอยู่ เดี๋ยวไปเอาไล่มันมาเบิ่งกันเป็นไล่ยังไง
ได้ยินเสียงคู่อยู่ครับเมื่อเช้านี่
เดี๋ยวเอาเอาโอเค
นกก็ตั้งแล้วได้ยินเสียง
ทีมงานรุ่นคักเดี๋ยวไปเอาลงกันนะครับมันเป็นตัวไหนสวัสดีครับทีมงานนกเขาใหญ่มิตรภาพลำน้ำพองสายจวด ทุกทุกท่านแล้วครับ ท่านเจ้าคณะ ท่านทอท่อ ท่านสารวัตร สร้างเล็กสร้างวันสร้างโกทส ทวี ทุกทุกท่านนะครับเมื่อนี้จัดแล้วครับเจ้าเรดาครับ เจ้าเรดาสองครับจัดให้ครับ เส้นยึดซองกล่องมาดินพบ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  นี่ครับ พิกัดต้นนี่นะครับ เดี๋ยว มาแล้วครับเมื่อนี้ ครับนี่แหละครับเอ็ดเอ็ดเลดครับ คอนนอกครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอานกลงนะครับ นี่แหละครับตัวเพิ่น อยู่ครบๆเลยครับ ครับนี่แหละครับเฉลยเพิ่น เจ้าเรดาครับ มาทำให้ผิดหวัง เดี๋ยวก็เสียวขึ้นต้นเก้าเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพ่นนกครับ
ไงพี่เอ้ยปวด
วัดดีทีมงานนกเขาใหญ่มิตรภาพลำน้ำพองสายจวดมื้อนี้ร้อยสารวัตรมาอย่าเว้าแห้ง เพิ่นเขาเว้นเจ้าแห้งได้
เพิ่นบ่เบิ่งหรอกครับเพิ่นบ่เบิ่งโทรศัพท์เพิ่นเขาเว้น
เออ แนวกินกับบ่มีมื้อนี้ เบิ่งเอาหันมาหันมาผู้ใดมาแน่เพชรจำปาได้แต้มนึงแล้วติ บักอ่างเด้อพี่เฝ้าตลอดเด้อ ว่าสิไปสุใส่เนาะอิด อิดเฮา เฮาว่าสิมากวนเพิ่นจังไดยังมาลอยมากวนเฮาวันนี้
ถือปั๊บอี
โอ้ยสิจุปะเอาเปลี่ยนฝากป้อง
เออเป็ดปากพ้อง
พาน้องพาลุงไปเอา
เจ็บแต้มแล้วแต่ซ้อๆผุนเจ็บแต้มแล้วอยู่หลังบ้าน
นกแล้วบัดนี้เออเพิ่นเก็บแต้มแล้วเพิ่นก็เลย เพิ่นก็เลยใจเย็นอยู่หั่นเงินบายมา เอา เพชรมิตรภาพหันมาอืมนี่ซี่ซีนมาว่าอ้ายไส้บ่ได้ซีนมากเลยซีนมา แนวอยู่แนวกินก็บ่มีดอกนี่
แดงใจว่าถูกใจนะหล่อน
เออนั่นแหละขมแปรตาย ทุกอย่างทุกแนวมีพลังพูดละนกกับสู้กันพูดแถวมัน
ผมตายบ่เรื่อง
พูดเพชรจำปาได้อยู่ต้นทอนมัน
เอาผู้ใดได้ไปเป็นต่อเบิดนก
เป็นตัว
คุณพ่อ
กัน
หมดมัน
จัดแล้วก็มีคุณพ่อที่ผมไม่ถุง
จัด
ไปท้ายุถุงยิงนั่นน่ะพุ่นพุ่นพุ่น
อืมอยู่ในถุงนี่ก็จัดแล้วก็มีนี่ บัก บักอ่างได้นี่บักอ่างได้นี่จะเว้าแห้งนี่
อ่างสองอ่างสามนะครับตัวนี้
เออเพชร เพชรเชียงยืนสิมาเว้าแห้งเพิ่นกำลังไปซอยผู้สาวน้ำท่วมอยู่ เอาเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำเลยค่อยๆว่ากัน เพชรหวยไฟย่านบ่ไปทำงานอยู่มื้อนี่ <laughs> ย่านล่วงอยู่
สวัสดีครับ กลุ่มมิตรภาพลำน้ำพอง สายจวด เอานก ออกซ่อมออกฝึก จัดแล้วครับอยู่หลังบ้านครับ จัดแล้วจัดแล้วเอา นี่แหละครับ เดี๋ยวจะมาเมือง ฉลองเถียนนั่นกวาดล้านสองด้านครับ มาเถียงมานั่นมีมีอ่างอยู่สองขั้นนี่แหละเห็นมันคู่ ซีเมนต์ตัวนั้นบ่เลยค่ายเฮ็ดแต่เวียกนางโกโจอยู่ ครับผม พูนต้นบักซ้ำสาหลังบ้านหมอขนาดซ่อนนก โอ้ตบท่านอยู่ตัวละเนาะไอ้ ตัวตบก็ได้เอาโอเคได้การแล้วครับอาจารย์เจิมให้ พระเนียด เสก ให้ ยัดให้โอเคครับจบคลิป สวัสดีครับกลุ่มลำน้ำพองมิตรภาพสายจวด รอบบ่าย พี่สอท่อน้อย อาจารย์วันน้องยิดปาดล นัด นัดจอบร้อยกันครับ นี่แถวน้องว่านี่ละปาดลก็จัดไปแล้วตัวหนึ่งอ่างสองค่ำสามค่ำ เอา พี่สารวัตร สร้างโก เหล็กดัดสร้าง โกตุ้มสวย ปลาเจียง ครับ มื้อนี้ ลูกน้อง ไปเมืองหมอลำเลยถือโอกาส มาจัดแต้มเบรกงาน ดินเยอะแล้วครับเบบเบ เทนสองหนานะครับตัวนี้อาจารย์วันเพิ่นเป็นคนเสก ไอ้ความหมันทิ้งไว้ให้มือเศร้านี่ก็จัดไปแล้วตัวหนึ่งครับ เด็ก สร้างอัน ห้วยหลวง วันนี้เอาเจ้าจิ๊บซี่ออกมาหากิน เขาป้าล็อกใกล้ๆบ้านน่ะน้องอ้อนี่แหละครับเดี๋ยว เจ้าลงมาเมืองก่อนครับ
เออหวัดดีครับทีมงานมิตรภาพลำน้ำพองสายจวด ปลดล็อกแล้วครับพ่อใหญ่อันนี้ว่าเดี๋ยวขึ้นไปเปลี่ยนเขาพ่อใหญ่วัดปลดล็อกแล้วในนก จัดอยู่ขากับขาใหญ่ ผลงานของเพชรคำควนท่านว่า
ขาใหญ่หลายจนได้ใส่ปอกไว้
ขาใหญ่จนใส่ปอกไว้เพชรคำควนนั่น เขาได้ ครับ บ่ได้ยบค่ายดอกได้แล้วมื้อนี้
สำหรับมื้อนี้ครับสรุปคลิปครับ เจ้า เรดาร์ครับเรดาร์สองจัดไปหนึ่งแต้มครับ อันนี้ก็บ่ายสามโมงครับ โอกาสหน้าครับที่มาใหม่ครับ ให้เขาถอกก็ ลายกว่านี้กันครับจังสีมาอีกจะกรอบ นกลายอยู่ครับ พิกัด หนองว่าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องมิตรภาพลำน้ำพอง สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณ ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ